ก่อนที่จะรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสองพี่น้องพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของสองพี่น้องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ สองพี่น้องพากินพาเที่ยวมาอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะกะสิมีนะคะ อันนี้ยำแหนมข้าวทอดนะคะ เนี่ยยำแหนมข้าวทอดนะคะ แต่แซ่บด้วยพี่น้อง หลายๆ ค่ะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อุ้ยแต่แซ่บ นี่นะคะ อันนี้เพิ่นซื้อเส้นต้มเองนะคะ นี่กับผักของเฮานะคะ ผักกะสิมีใบชะพลู แตงกวา แครอท แล้วก็กะหล่ำเนี่ยนะคะ ถั่วฝักยาว สลัด แล้วก็โหระพา อันนี้ก็จะเป็นขิงดองนะคะ ขิงดองที่เฮาดองไว้เนาะ โอ้ย แนมบ่เห็น นี่นะคะ เออ มันขาวใส่กัน กินเลยค่ะ อันนี้นะคะ ร้านยำตลาดสังกะสีเด้อค่ะ ตลาดสังกะสี <laughs> เอ้ย ตลาดสังกะสี ตลาดสังกะสีเทพานิเวศนะคะ หมู่บ้านเทพานิเวศ สังกะสีเทพารักษ์อะค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็ไปซื้อเด้อค่ะ อันเพิ่นสิอยู่ล็อกใกล้ๆ อันร้านปลา ขายปลาสดปลาเผานะคะ แซ่บเด้อค่ะ เนี่ย 40 บาทนะคะ เนี่ย เออ ได้หลายคัก ยำแหนมข้าวทอดนะคะ แซ่บ เบิ่งให้แบบหลาย อันนี้ก็พริกทอด แล้วก็ไอ้ถั่วนะคะ อื้อหือ เธอว่าเราจะเผ็ดไหม
เผ็ด
เผ็ดนะเนี่ย อันเนี้ยพริกทอดด้วยนะคะ
เปรี้ยว
พริกทอดแบบกรอบ จะแยกใส่ถุงมาให้นะคะ แล้วก็ ก็แซ่บ มันต้องแบบแซ่บ
เส้นนุ่มเลย
ตายี่ห้อนี้มันนุ่ม
ลวกแป๊บเดียว นาทีหนึ่งก็เอาขึ้น
เนี่ยนะคะ ขิงที่เขาดองไว้ มันน่ะซื้อไส้กรอกมากินนำแซ่บๆ ใกล้จะหมดแล้วล่ะ ใกล้จะได้ดองใหม่แล้ว ป้าเพิ่นบอกว่าใบชะพลูนั้นมีแคลเซียมด้วยค่ะ เพิ่นบอกว่ากินนมกล่องนึงยังบ่ทอ น่ะ เพิ่งรู้นะคะ ความรู้ใหม่อันเนี้ย แซ่บ ผู้ใดอยู่ไกลๆ ไปหาซื้อกินได้เด้อค่ะ ตลาดสังกะสีเทพานิเวศอันเนาะ ในหมู่บ้านเขาในหมู่บ้าน หรือจะมาเส้นเทพารักษ์ก็ได้ค่ะ ยำแหนมข้าวทอดนะคะ ป้าเพิ่นสิมาขายวันอังคารแล้วก็วันอังคารวันศุกร์วันอาทิตย์ค่ะย่างไปเลยค่ะล็อกสอง
ขายจนค่ำนะคะจนดึก
มันสิมีล็อกประจำของเพิ่นด้วยค่ะบ่ได้ย้ายไปไส ทอด แซ่บขนาด
แซ่บปะยัง
อันนี้ก็แซ่บเป็นยัง
แซ่บเนื้อตุ๋น เนื้อไปเปื่อย
จักเผ็ดยังเป็นเผ็ดยังเข้ากันแบบ นะคะ เอาพี่ก็น่าจะหน่วย ตัวละ เอาเรียนไปซะละ
อืม พริกทอด
มันหน่วยใหญ่แห้งเลย เอาหน่วยนี้แล้วกัน
เนี่ยพริกดิบเนี่ย
ไว้ เพียพริกทอดเนาะ อุ้ยคือสิเข้าล้มแล้ววัน
สลัด สลัด
สลัด
สลัดไหมเปียกเลย
ขนาดเต็มปาก ยอดกับติดคอคือลูกชิ้นเลย
อันนี้หมักแตงเด้อ อันนี้หมักแตงเด้อมันลูกชิ้นนะ
มันนั่งกินยังอ่ะตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง ลูกชิ้น
ตำบักหุ่งลูกชิ้นปลา
กินปลามันเหนียวมันหนึบเนาะ
ลูกชิ้น ไหลเขาได้ข้อนะพี่น้องเกือบไปส่งโรงพยาบาล อร่อยมาก
ผู้ใดเข้าไปเบิ่งคลิปนะคะจะเห็นว่าเป็นยังไง
<laughs> โอ้ยแซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย กินกับใบชะพูคนเขากันเนี่ย แล้วก็ใบอันนั้น ใบทองหลางนะคะ แล้วกินน้ำเมี่ยงอ่ะ
ไปยังก่อน
ใบทองหลาง
เป็นยังไง
ถึงมันเป็นคล้ายๆมันจังสิล่ะ
คือใบจะพูดเหรอ
ที่เขากินน้ำเมี่ยงค่ำอ่ะ อยู่วัดหลวงพ่อโตมีขาย แซ่บ
มากินเนื้อหอมเลย
หอมปะ อันนี้ก็ร้านหน้าบ้านนี่แหละค่ะ มีแต่พริกแล้วนี่ลอยมองแรงๆอยู่ เผ็ด
ได้ดีด้วยล่ะนะ ดูนะ ขิงเรากับอะไร
นี่หาเครื่องแหน่นแห้ง แซ่บครับ แซ่บเนาะ ข้าวเพิ่นกะทอดเองเนาะค่ะ มึงหนังหมูเพิ่น แซ่บ อืม อืม อืม
ฟันหน้ากัดฟันข้างพอดี
เนี่ย เอาเถอะ แบบนี้ฮะ อ่ะ ให้คำหน่อยเลยนะ
โอ้ย จะเป็นให้คำเรียกอะไรบ้าง
ยัดตัว เออ
อื้อหือ
แซ่บเลย โอ้ย หูสิฉัน อันเอี้ยยัดบักพริกให้กินกันยังไข่น้อยล่ะ <laughs> มันสิ อื้อหือ เออ ลืมเนาะพี่น้องเนาะ เทื่อหน้ายัดบักพริกใส่มันกินนำ
ขนาดแบบค่ายไปอยากว่าท่านแล้วหัวพริกเลย
ตัวพริกทอดแล้ว กรอบดี
ก๋วยเตี๋ยวไม่เรากินเลย แม่น กะปิก็มี
แซ่บเลย บักถั่วจิ้มกะปิ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
พริกมันใส่น้อยเดียว โคตรเผ็ดเลยพริกเพิ่น ใบใหญ่เกิน
มันแบบไง มันบอกว่ามีแคลเซียม หลายกว่า นม เราต้องกิน
กินแทนนม
มันก็สิบ่เป็นเขียวๆ ก็กินยำใหญ่ แซ่บ ข้าวผัดกันละ
เส้นเป็นนุ่มครับ ไก่ก็จะบ่ขาด นี่ก็หอม
เฮ็ดอ่องป่อง สิล้มปากเลย
เข้าได้
หาบักพริกกัน พี่น้องว่าสิเผ็ดบ่ เนี่ย นี่ค่ะ
พริกหวาน
มึง
เห็นบ่ เขาลุ้ม เนี่ย
เนื้อผัก เผ็ด
หวานบ่
ว่าพริกหวานตัว
พริกหวาน
ขึ้นหูเลยพี่น้องเอ้ย
ตั้งไว้ยังไง
บ่ไหว เผ็ดแฮง เผ็ดขิงกับมันน่ะ
เผ็ดก๋วยเตี๋ยว
น้ำตาหน่อย
แค่มันก็จะบ่เผ็ดนี่แหล้วพี่เพิ่น
พริกป่นมันเท่าไหร่หรอก
แซ่บอยู่
ให้
มาหาให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
ให้แล้วเผ็ดเนาะ
เดี๋ยวคือกินตำบักหุ่งมาแล้วนะ
จะสิเบิดแล้ว ใครไปซื้อเพิ่นนะคะ แซ่บแฮงค่ะ ตลาดสังกะสีเทพานิเวศเนาะ เอ้ย เทพารักษ์
บอกง่ายกับเทพารักษ์อะแหละ
แม่น เพิ่นมาจากสำโรงเพิ่นนี่ เพิ่นเอามา ลุยน้ำมา
น้ำท่วมนะ แถวคุณน้ำท่วม
ไปซื้อแล้วเด้อค่ะเด้อ ตลาดสังกะสีเด้อ ไป ปิดคลิปเพาะ เผ็ดแฮงบ่ไหวแล้ว
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนไว้นะคะ เฮาสิมีคลิปใหม่ๆ มาให้เบิ่งทุกมื้อทุกอาทิตย์นะคะ
แม่นค่ะ เข้าไปเบิ่งนะคะ มีฮอดของหวานนะคะ ของหวานนะ สิลงเมนูของหวานน่ะ อาทิตย์ละเทื่อนะคะ อาทิตย์ว่าหั้นเฮาก็เฮ็ดอันขนมตะโก้ไปนะคะ
แม่น
ก็เข้าไปรับชมได้นะคะ อาทิตย์ก่อนหนูเฮาก็ลงอันขนมดอกสโหน่นะคะ เข้าไปรับชมได้นะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะ